คุณผู้ชมที่มีอาการปวดหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการจากการนั่งท่าเดียวกันนานๆ หรือว่าการเคลื่อนไหวผิดท่านะคะ อย่าชะล่าใจไปค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดการเรื้อรังและยากต่อการรักษานะคะ เทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะ มีให้เราเจ็บตัวน้อยลงค่ะ แต่จะเป็นอะไรนะคะ ไปคุยกับคุณหมอที่โรงพยาบาลเวชธานีกันค่ะ
ช่วงร้อยแปดสุขภาพ สามสิบเจ็ด องศา
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับนายแพทย์เอกพล ลาภอำนวยผลค่ะ ศัลยแพทย์กระดูกและข้อโรคกระดูกสันหลังโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามคุณหมอก่อนเลยค่ะว่าโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ก็สาเหตุของโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมเนี่ยมีจากหลายปัจจัย
ค่ะ
นะครับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดอันดับแรกก็คือเรื่องอายุนะครับ
ค่ะ
โดยอายุที่มากขึ้นมากกว่า ยี่สิบห้า ปี หมอนรองกระดูกสันหลังจะเริ่มมีอาการเสื่อมตามอายุนะครับ โดยจะเพิ่มขึ้นทุกปี
ค่ะ
นะครับ ปัจจัยอื่นๆที่มีผลก็เช่นการใช้งาน การทำงานที่ต้องรับแรงกระแทกบ่อยๆ หรือว่างานที่ก้มแอนหลังบ่อยๆ ก็ทำให้หมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมได้เร็วขึ้น น้ำหนักตัวก็มีผล เนื่องจากหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนักของร่างกาย เพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวที่มากก็ทำให้เสื่อมได้เร็วขึ้น
ค่ะ อืม
ปัจจัยอื่นๆก็เช่นสูบบุหรี่ ถ้าสูบบุหรี่จัดๆก็ทำให้หมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยเสื่อมเร็วกว่าเท่าที่ควร
ค่ะ
สุดท้ายก็เป็นเรื่องพันธุกรรม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งแตกต่างกันแต่ละคน
ถ้าแบบว่าคนที่เขานั่งท่าเดียวกันนานๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสาเหตุทำให้เสื่อม
การนั่งนานๆก็ทำให้ร่างกายมันต้องรับน้ำหนักอยู่ในโพสิชันเดิมนานๆหมอนรองกระดูกสันหลังก็รับน้ำหนักของร่างกายเพราะฉะนั้นก็โอกาสจะเสื่อมก็เกิดได้เร็วกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้ว อืม ค่ะ รู้ได้ยังไงว่าเสื่อมหรือว่าอาการมันเป็นยังไงถึงต้องพบแพทย์อะคะคุณหมอ
การวินิจฉัยว่าหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมแล้วก็วินิจฉัยประกอบกันหลายๆอย่าง
ค่ะ
จากอาการจากการตรวจร่างกายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะใช้การเอ็กซเรย์หรือการเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ไอ เข้าช่วยเพื่อช่วยช่วยประกอบการวินิจฉัย
ค่ะ
อาการที่จำเป็นจะต้องมาพบแพทย์ถ้าเริ่มมีอาการปวดร้าวลงขา
อืม
มีอาการชาขา มีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อขาหรือว่าปวดตลอดเวลา
ค่ะ
ปวดในขณะที่เราพัก ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรก็ปวด
ค่ะ
หรือว่ามีอาการอื่นร่วมด้วยเช่น มีไข้ขณะปวดเบื่ออาหารน้ำหนักลดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็หรือว่าสังเกตร่างกายเห็นกระดูกหลังผิดรูป พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอาการที่ควรจะรีบมาพบแพทย์
ขั้นตอนการรักษาที่เราจะเจอจะเป็นยังไงบ้างคะ
การรักษาเริ่มต้นเราจะรักษาด้วยการกินยาร่วมกับการกายภาพบำบัด
ค่ะ
แต่ว่าก็มีคนไข้กลุ่มหนึ่งที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยวิธีนี้อาจจะต้องใช้การผ่าตัดเข้าช่วย ปัจจุบันก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
ก็คือกลุ่มผ่าตัดโดยการเปิดแผลแบบปกติกับอีกกลุ่มหนึ่งผ่าตัดโดยการส่องกล้องเอนโดสโคป
ค่ะ แล้วถ้าบอกว่าเอ่อความแตกต่างล่ะคะว่าการผ่าแบบเปิดแผลเลยกับผ่า Endoscope เนี่ยมันมันต่างกันแค่ไหน
ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนคือการระยะเวลาการพักฟื้นเนื่องจากการผ่าตัดแบบด้วยกล้องเอนโดสโคปเนี่ยจะมีการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อน้อยมีการแผลเล็กพักฟื้นไม่นาน
อืม ก็คือแผลเล็กอืม ค่ะ
อาจจะนอนโรงพยาบาลเพียง หนึ่งถึงสอง วันแล้วก็กลับบ้านใช้ชีวิตตามปกติได้เร็วขึ้น
อืม ค่ะ แล้วการผ่าตัดผ่านกล้อง Endoscope เนี่ยเหมาะกับคนไข้กลุ่มไหนอะคะ
อันที่หนึ่งคือหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อม แล้วก็มีการเคลื่อนมากดทับเส้นประสาท
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นโรคโพรงเส้นประสาทหลัง ตีบแคบหรือว่าทั่วไปเราจะเรียกว่ากระดูกทับเส้นประสาทนะครับ
อืม อืม
มีอาการปวดหลังร้าวลงขาอาจจะเป็นร้าวลงขาแค่ข้างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเหมาะสมกับการผ่าตัดด้วยการใช้กล้อง endoscope
อืม แล้วการผ่าตัดผ่านกล้อง Endoscope เนี่ยมีจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนไหมคะ
ก็ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการผ่าตัดด้วยการส่องกล้อง endoscope เนี่ยก็จะเท่ากับหรือใกล้เคียงกับการผ่าตัดด้วยวิธีเปิดแผลแบบปกติ
ค่ะ
มีภาวะแทรกซ้อนบางอย่างที่เกิดได้น้อยกว่า เช่น การติดเชื้อของหมอนรองกระดูกสันหลัง หรือว่าการติดเชื้อของแผลผ่าตัดหลังหลังการรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะน้อยกว่า แล้วก็อัตราการเกิดการกลับมาเป็นซ้ำของหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทก็ใกล้เคียงกับการผ่าตัดด้วยการเปิดแผลปกติที่ประมาณ
ค่ะ อืม
หกเปอร์เซ็นต์
แต่ต้องให้คุณหมอฝากถึงคนทางบ้านนะคะว่าเราจะป้องกันไม่ให้เกิดอาการหมอนรองกระดูกเสื่อมได้เนี่ยทำยังไงได้บ้างคะ
อันดับแรกการป้องกันก็คงเป็นเรื่องการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยการบริหารกล้ามเนื้อหลังกับกล้ามเนื้อท้องให้แข็งแรงเพื่อช่วยรองรับน้ำหนักลดภาระของหมอนรองกระดูกสันหลัง
อือฮึ
หลีกเลี่ยงการยกของหนัก
ค่ะ
ถ้าจำเป็นต้องนั่งนานๆ ก็ควรจะนั่งด้วยอิริยาบถที่ถูกต้อง
อืม
สุดท้ายก็ควรจะต้องควบคุมเรื่องน้ำหนักตัว ที่จะทำให้หมอนรองกระดูกสันหลังรับภาระมากขึ้น
อืม วันนี้นะคะก็อยากจะขอบคุณคุณหมอนะคะนายแพทย์เอกพล ลาภอำนวยผลศัลยแพทย์กระดูกและข้อโรคกระดูกสันหลังโรงพยาบาลเวชธานีนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเวชธานี Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน เจ ซี ไอ